อีกคำถามหนึ่งเลย ซึ่งช่วงเนี้ยเจอบ่อยมาก นั่นก็คือตัดสินด้วยการดูประวัติท่องเที่ยว อันเนี้ยสามารถชี้ชัดได้เลยว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวจริงหรือเปล่า อันนี้พี่แพตตี้ไม่มีข้อกังขานะถ้าถามข้อนี้ เพราะจริงๆแล้วข้อเนี้ยมันเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ตัดสินได้อยู่แล้ว ว่าคุณนั้นมีประวัติการเดินทางท่องเที่ยว และมองดูเป็นนักท่องเที่ยวจริงหรือไม่ ส่วนเรื่องการงานแล้วก็การเงินค่ะพี่แพตตี้ให้ไอเดียว่าเราควรที่จะ declare หรือเขียนให้ชัดเจนตั้งแต่ DS 160 แล้ว ไม่ควรที่จะแบบว่าไม่เขียนเงินเดือนหลายคนนะพี่แพทเจอนะ คือไม่เขียนเงินเดือน ซึ่งตรงเนี้ยมันผิดมหันต์เลยนะ เพราะเขาก็ไม่สามารถที่จะมองได้ว่าเรามีความผูกพันมั่นคงในประเทศไทยอย่างไร บางคนไปดู not know ในข้อนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำกับเอเจนต์ไหนตรวจสอบข้อนี้ให้ดีๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือหน้าที่การงาน บางคนนะมีงานมากกว่าหนึ่งอย่าง แต่เขียนแค่อย่างเดียว แล้วก็เขียนเงินเดือนแค่อย่างเดียวก็คือจากงานเดียวที่ทำแต่พอไม่ผ่านวีซ่าโทรเข้ามาหามาปรึกษาพี่แพตตี้ก็รู้เลยว่าเอ้าคุณมีตั้ง 3 งาน 3 รายได้ แต่ทำไมแจ้งไปแค่รายได้เดียว เพราะฉะนั้นถ้าเราทำจริงมีเอกสารประกอบก็สามารถที่จะ declare แล้วก็เตรียมสำเนานะคะ ไม่ว่าจะจดทะเบียนการค้า ทะเบียนพาณิชย์ หรือจะเป็นเอกสารอะไรที่จะสื่อชี้ชัดว่าเราทำกิจการ ยกเว้นนะจ๊ะ รูปถ่ายเขาไม่ดูค่ะ